สวัสดีค่ะเสียงอาจจะแหบนิดนึงนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan ค่ะ ช่องนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะคะแล้วก็สิ่งดีๆที่อยากจะให้ทุกคนมาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะอ๋ออยู่ดีเสียงก็แหบ จะออกเสียงให้ทุกคนฟังได้หรือเปล่าเนี่ยมาดูกัน มาลองออกเสียงนะคะวันนี้ฟังแล้วพูดตามประโยคภาษาญี่ปุ่น100ประโยคนะคะตรงนี้ ต้องขออภัยด้วยเสียงแหบเมื่อกี้ยังโอเคอยู่เลย และแล้วมันก็แหบやってみるจะลองทำดูやってみますจะลองทำดูอันนี้ ประโยคแรกนะคะก็จะเป็นใช้ในภาษาพูดประโยคที่สองนะคะจะใช้ใน ภาษาสุภาพแล้วก็ใช้ได้ทั้งในภาษาเขียนด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ 行ってみるจะลองไปดู行ってみますจะลองไปดูอันนี้ก็จะเป็นแบบสุภาพขึ้นมานะคะ飲んでみるจะลองดื่มดู飲んでみますจะลองดื่มดู ที่เว้นไว้นี่คือให้ทุกคนออกเสียงตามนะคะ2ประโยค4ประโยคแรกพูดเร็วไปหน่อยอ่ะถัดมาค่ะ作ってみますจะลองทำดูในนี้คือหมายถึงการที่จะลองทำอาหารดูนะคะ ถัดมาค่ะ作ってみますจะลองทำดูเป็นประโยคที่ สุภาพขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ買ってみるจะลองซื้อดู買ってみますอันนี้ก็จะเป็นประโยคที่สุภาพขึ้นมานะคะขออภัยด้วยอยู่ดีเสียงมันก็แหบ送ってみるจะลองส่งไปดู送ってみますจะลองส่งไปดู売ってみるจะลองขายดู売ってみますจะลองขายดูอันนี้เป็นประโยคที่สุภาพนะคะ歌ってみるจะลองร้องเพลงดู歌ってみますจะลองร้องเพลงดู歩いてみるจะลองเดินดู歩いてみますจะลองเดินดู อันแรกนะคะประโยคเมื่อกี้อาจจะเป็นประโยคในรูป ที่ใช้ในภาษาพูดแล้วก็คำว่าเอโตอรุยเตมิรุมันคือมิรุ มิรุในตัวหลังเนี่ยไม่ได้แปลว่าดูนะคะก็คือลองทำ คำกริยาที่อยู่ข้างหน้าก็ต้องผันเป็นรูปเตะฟอร์มเนาะ ถัดมาค่ะ歩いてみますจะลองเดินดู会ってみるจะลองเจอดู会ってみますจะลองเจอดู洗ってみるจะลองล้างดู洗ってみますจะลองล้างดู ซักหรือล้าง เนี่ยตรงนี้หรือล้างมือซักผ้าเนี่ยก็จะใช้คำนี้นะคะ聞いてみるจะลองถามดู聞いてみますจะลองถามดู使ってみるจะลองใช้ดู使ってみますจะลองใช้ดู住んでみるจะลองอาศัยดู จะลองอาศัยแบบอยู่นะคะตรงนี้住んでみますจะลองอาศัยดู触ってみるจะลองจับสัมผัสดู触ってみますจะลองจับสัมผัสดู探してみるจะลองหาดู探してみますจะลองหาดู座ってみるจะลองนั่งดู座ってみますจะลองนั่งดู立ってみるจะลองยืนดู立ってみますจะลองยืนดู話してみるจะลองพูดดู話してみますจะลองพูดดู手伝ってみるจะลองช่วยดูช่วยเหลือเหมือนมีใครอาจจะแบบ มีเสนอไอเดียตอนอยู่ในที่ประชุม หรือถ้าเราทำอะไรที่เราต้องการช่วยเหลือคนอื่นเราก็จะ ใช้คำพูดนี้นะคะ手伝ってみますจะลองช่วยดู出してみるจะลองยื่นดู ในที่นี้ก็คือยื่นใช้ในการยื่นเอกสาร หรือยื่น สิ่งของให้กับใครอย่างเงี้ยค่ะ出してみます乗ってみるคำว่า乗るตรงนี้นะคะ หมายถึงเป็นคำกริยาที่ใช้ในกรณีที่ขึ้นยานพาหนะต่างๆนะคะ รถไฟ รถยนต์รถบัส เครื่องบินแล้วก็จะหมายถึงการขี่ม้านะคะ乗ってみます払ってみるจะลองจ่ายดู 払ってみますจะลองจ่ายดู 待ってみるจะลองรอดู 待ってみますจะลองรอดู 持ってみるจะลองถือดู 持ってみますจะลองถือดู 食べてみるจะลองกินดู คิดว่าคำนี้น่าจะได้ใช้บ่อยนะครับ 食べてみますจะลองกินดู 予約してみるจะลองจองดู 予約してみますจะลองจองดู 電話してみるจะลองโทรศัพท์ดู 電話してみますจะลองโทรศัพท์ดู先に寝てもいいよนอนก่อนได้เลยนะ喉が痛くてあんまり喋りたくないเนื่องจากว่าเจ็บคอเลยไม่ค่อยอยากจะพูด ตอนนี้เป็นอยู่ พูดมากไม่ได้ แต่ต้องทำงาน ก็ต้องพูดเนาะถัดมาค่ะ簡単な言葉ならわかりますถ้าเป็นคำศัพท์ง่ายๆก็พอจะเข้าใจ พูดอีกรอบนะทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมเพราะเสียงแหบมากเลยตอนนี้簡単な言葉ならわかります長すぎてわかりませんยาวเกินไปเลยไม่เข้าใจ ในกรณีที่ใครพูดประโยคยาวๆแล้วเราไม่เข้าใจเราก็ใช้บอกเขาอย่างนี้ได้もっと簡単な言葉を使ってくださいกรุณาใช้คำศัพท์ที่ง่ายกว่านี้หน่อยค่ะ เวลาเราแบบคุยกับคนญี่ปุ่นเขาใช้คำศัพท์ยากๆเราฟังไม่ออกใช่ไหมเราอยากจะให้เขาพูดคำศัพท์ที่มันง่ายกว่านี้หน่อยใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ毎日日本語を勉強していますเรียนภาษาญี่ปุ่นทุกวัน ทุกคนเรียนทุกวันหรือเปล่าคะ ถ้าเรียนทุกวัน ฝึกทุกวัน ยังไงคุณก็ทำได้ แต่คุณก็จะต้องมีวินัยเนาะ จะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณกำลังเรียนอยู่ ไม่ใช่ว่าตัวจำแล้วเอาไปพูดตาม แต่คุณต้องแก้ไขสถานการณ์อย่างสมมติ <coughs> ประโยคมันอาจจะไม่เป๊ะเวอร์ใช่ไหม ตามนี้เหมือนว่าเขาเรียกนะ เวลาเราคุยกับคนญี่ปุ่นมันไม่ได้เป็น pattern เหมือนเราพูดประโยคนี้เขาก็อาจจะไม่ได้ตอบตามประโยค ในทางหนังสือที่หนังสือเรียนที่น้องๆหรือพี่ๆเพื่อนๆที่ได้เรียนในโรงเรียนเนาะไม่มีอะไรเป๊ะเวอร์แม้แต่ภาษาไทยเองเราก็ยังคือไม่ได้แบบ มีการตอบแบบตาม ในหนังสือเรียนเป๊ะๆใช่ไหมคะ ฉะนั้นการรู้ประโยคภาษาญี่ปุ่นให้มันหลากหลายแนว แล้วก็รู้คำศัพท์เยอะๆ มันจะช่วยให้เรามีความมั่นใจในการสื่อสารมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นไม่ว่าจะถูกหรือผิดคุณต้องกล้าพูดออกไปก่อน แล้วคุณจะมีความมั่นใจแล้วก็จะ อยากสื่อสารให้ได้ดีมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ยังไงวันนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ เอ้า ยังไม่หมด ลืม ยังไม่หมดใช่ไหมครับ ฝากไว้ให้ทุกคนเป็นข้อคิดเนาะ ประโยคถัดมา日本人の友達がいませんไม่มีเพื่อนคนญี่ปุ่น日本に住んでみたいですอยากลองอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นまだ結婚していませんยังไม่แต่งงาน อาจจะมีแฟนก็ได้ แต่คือประโยคที่บอกว่าเรายังไม่แต่งงานคือประโยคนี้นะคะ ถ้าจะบอกว่า独身ซึ่งก็หมายถึงเป็นโสดเนี่ยก็ได้ค่ะ ยังโสดอยู่ แต่คำว่าまだ結婚していませんนี่คืออาจจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ได้ แต่ยังไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ย อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ แต่คือก็ยังไม่แต่งงานก็ใช้อย่างนี้ค่ะ日本に慣れましたかคุ้นเคยกับประเทศญี่ปุ่นยังคิดว่าน่าจะเป็นประโยคที่คนญี่ปุ่นเขาอาจจะถามเราในฐานะที่เราเป็นคนต่างชาติใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเนาะ ก็คนข้างบ้านก็อาจจะถามว่าเคยชินคุ้นเคยกับประเทศญี่ปุ่นหรือยังเงี้ย日本はどうですかประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไง เราก็ ตอบยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กันนะคะ จบจริงๆละ พูดมาถึงตรงนี้ละ ทุกคนได้ฝึก ไปทั้งหมด 100 ประโยคเต็มๆเลยเนาะ ฟังดูเหมือนจะเป็นประโยคง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ย กล้ามเนื้อปากเรามันจะชินกับการออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะคะ ยังไง ยังไงก็คือเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่เนาะ เซนเซเองเสียงแหบพูดมากไม่ได้ ก็ยังไง แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนละกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามเซนเซ ได้ทั้งช่องทาง YouTube นะคะ @maeyingjapan ส่วนเพจก็คือเรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายๆ จากญี่ปุ่น ขอบคุณค่ะ